ผม ก็ขอสวัสดีครับผมผมผู้ใหญ่อาคมกรจาตรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ เป็นประธานศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนของของจังหวัดตรัง นะครับ ก็ศูนย์ศูนย์แห่งนี้ครับเป็นการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หลายๆส่วนนะครับที่ที่ที่กิจกรรมของศูนย์แต่ประเด็น วันนี้ครับผมที่จะบอกก็คือการที่ เลี้ยงมดแดงนะครับการเลี้ยงมดแดง ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องในชุมชน การเลี้ยงมดแดงนะครับ ไม่ยากนะครับการเลี้ยงมดแดงนี่ไม่ยากเพียงแต่ถามว่าทำไมเราต้องเลี้ยงมดแดงครับเมื่อก่อนหลายๆคนก็ต้องไปหาในพื้นที่ป่าไป ไปเก็บ ผลผลิตไปเก็บไข่มดแดงมาจากพื้นที่ป่านะครับไปหากว่าจะได้ จะได้รับประทานก็เป็นวันนะครับแต่ต่อมาเนี่ยก็มีแนวคิดที่จะเลี้ยงมดแดงเพื่อไว้รับประทานเองนะครับการเลี้ยงมดแดงรับประทานเองเนี่ยการเลี้ยงไม่ไม่ยากนะครับแต่ว่าขั้นตอนมันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะมาตรงนี้เราก็ ก็มีแนวคิดกันหลายๆคนนะครับกว่าจะ มดแดงมัน ต้องรู้จักมดแดงก่อนเพราะมดแดงมันมีมันมี ในกลุ่มในรังมีมีกี่ชนิดนะครับ มดแดงมันมีนางพญามันอยู่ด้วยนะครับที่สามารถบังคับให้ให้มดแดงเนี่ยออกไข่นะครับให้ออกไข่ได้ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รังนะครับ ทีนี้การ การเลี้ยงมดแดงนะครับขั้นตอน ขั้นตอนการเลี้ยงมดแดงเนี่ยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแต่ เราใช้ เชือก เชือก เชือกอะไรก็ได้นะครับที่เอามาลำเลียงเป็นสายพานให้มันให้มัน สามารถจากต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งได้นะครับแล้วก็การเลี้ยงเนี่ย ใช้ระยะเวลานะครับ ประมาณเดือนเจ็ดเนี่ยเราก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับการเลี้ยงมดแดงเนี่ย นะครับ การเลี้ยงมดแดงเนี่ย มันให้ไข่เราประมาณเดือนมีนาเมษานะครับหลังจากนั้นเนี่ยมดแดง จะไม่ ไข่เป็นไก่ไข่ของมันนะครับเป็นไก่เล็กๆเล็กๆแล้วก็เป็นตัวมดดำเราไม่สามารถรับประทานได้ นะครับการเลี้ยงมดแดงนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ จากการที่เราชอบกิน นะครับ เมื่อก่อนต้องหาซื้อณวันนี้ นะครับเราชอบกินแล้วเราเลี้ยงเองแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนชุมชนของเราซึ่งซึ่งนะครับมีสมาชิก ที่ที่เลี้ยงอยู่นะครับก็ห้าหกคนนะครับที่ชอบกินมดแดงนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้เป็นหมื่นนะครับในช่วงฤดูกาลหนึ่งหนึ่งนะครับผม
แล้วเราขายกิโลเท่าไหร่ฮะขายยังไงฮะ
ก็ ตรงเนี้ยขายอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับผม
ขีดหรือว่าเป็นกิโลฮะ
เป็นกิโลครับผม
กิโลละสามร้อยสิบ
ครับผม
สร้างรายได้ดีไหมครับ
ก็สร้างรายได้ดีครับผมแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าการเลี้ยงมดแดงเราเอาสารเคมีมาใช้เนี่ยไม่ได้นะครับก็เหมือนกับที่กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาสารเคมีมาใช้ปะปนกันได้นะครับเพราะว่าผึ้งเนี่ยมัน
อืม
เอ่อมันถ้าถูกสารเคมี มันจะหนีไปเลยนะครับก็เช่นเดียวกับมดแดงนะครับ
อาหารของมดแดงเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกไหนฮะ
ก็เป็นพวกไอ้ปลาปลาที่ตายนะครับปลาเป็นเนื้อเป็นกระดูกอ่าเป็นกินได้หมดนะครับผมแต่ ที่ที่เลี้ยงเนี่ยเรา อาศัยเราเราใช้ความสะอาดนะครับเราเอาเพียงแต่ให้ปลาให้กระดูกหมูต่างๆที่เหลือจากตลาดเอามาให้เขากินนะครับแต่มดแดงเนี่ยจะกินซากพืชซากสัตว์ทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้มีมีรังมดแดงอยู่ประมาณกี่รังได้ครับบนเนื้อที่เท่าไหร่
ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่เนี่ยของผมเนี่ยในศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยอ่าโคกหนองนาตรงเนี้ยพื้นที่ทั้งหมด อ่าสิบไร่นะครับผมสิบไร่แต่ว่าเรามีมดแดง ก็หลายรังนะครับแต่ช่วงฤดูกาลนี้มันเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์เนี่ยก็มีน้องมีลูก เอาไปขายบางส่วนแล้วก็เหลืออยู่บางส่วนนะครับก็ มีอยู่ตอนนี้เป็นสิบสิบกว่ารังนะครับผม
อยู่ในหลังเลยบุญไม่ใช่เผื่อนะนะ
เออตาตาเล็กกันอยู่บน
ไม่รู้เดี๋ยวเลยกด
เล็กกันแข้ง
อ่านยาวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตรงเดียวมานี่ ไม่
ถูกแล้ว
ขึ้นไม่ได้
เยี่ยมครับ อันนี้ก็ลุงมากันเยอะ เดี๋ยวบอกให้มา
อย่างไม่อย่างเดียว
ก็เดี๋ยวเราไม่ได้เดินหารังเขา
ดูมันไม่ตายลูกมันลูก
เดี๋ยวรังเขา
มันอยู่ปลาย เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ลูกไปเย็นเนี่ยเดียว
เดี๋ยวพวกนี้ยังไง
อย่างนี้ไม่มา
เดี๋ยวไปเอาติดได้ไหม
อ๋อไหนอะลุยบุ ลงมาเลย
อันนี้มันปากปาก
นักอะไรดิ ไม่ได้ยังกันเลย
ครบจริงอ่ะ ไม่ใจอันเดียว
มันโตมันโตตายเลย
ผู้ใหญ่ระวังมดแดงหล่นใส่นั่น
พึ่งไหม
พึ่ง
พึ่งเยอะใหญ่
พึ่งหมดแดงใจไหมเออหมดแดงก๊อฟไม่ถึงถึงขนาดนั้น
เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ นี่มันอยู่แบบนี้ครับ อุ้ยกบ
ผู้ใหญ่แล้ว
เนี่ย มันมันกินแล้วก็เลี้ยงแบบนี้ครับผม มีหมด
โอ้ย
เอาไม่ถึงก็ได้ เนี่ยครับ
ต้องคืนไปเลย
อยากกบเตา
ต้องสั่งตู้นี่
เนี่ยครับมันเคยอยู่อยู่อยู่เยอะ
ครับ เอาก็ตายเลยพี่เราก็ เออก็รู้แล้ว
อืม
ตายอย่างหลังบุญยังคนเดียวเดียวคนคน
อย่างเลย
หลังหลังมันก็อยากก็จะดู อ่า มาดีตีกู นักเร็วนี่ก็
เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวมาดู เออไม่รู้มาเที่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักเรือไม่รู้หรอวะ
ไอตัวที่ไอตัวที่มันบังคับไอตัวที่ตัวนี้มันตัวที่นางไปอ่ะ
เที่ยมันอะไรพี่
ยาก
นักเร็วนักเร็วนักเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครบไปไหลรุ่นมันได้ ไหลรุ่นครบเลย
เชื่อมมั่นจริงเลย
เออว่าได้เนี่ยเออว่า
นี่มีลาดมีลาดมีลาด
ล้านเรื่องล้าน
อ๋อได้ลงลงตายตรงนี้นะ
ไม่ต้องที่เลยมีทักคนที่เดินที่ อุ้ยครับ เดี๋ยวเสียพิซซ่าแกนให้หมาลังนี้ก่อน เหลือแล้วแล้ว
โอ้โหช่วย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 
ได้ได้คนได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
เยอะแยะเลย
สวยมากเลยขึ้นเร็วเลยประเดี๋ยวพอแล้วมันต้องขึ้นประเดี๋ยวคนนะ
ปีนปล่อยนะ
โอ้ยปีขึ้นเลย
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันขนกลับไปแน่นะ
กลับมันคุณลบไหม
โอ้
ขึ้นรังมัดเหลา นั่นน่ะ ไม่ปีเก็บนะ บัวไป บีบัวบีบัวนี่ บัวจัดอุบมา
โอ้โห
บีบัวเลยก็ปีตาย บีบัวบีบัวไป
ไม่ได้ตังค์นั่น
ฮะ
ไม่ได้ตั้งงานศพ งานศพก็ทำไม่ได้ช่วงโควิด
ครับโควิดนี่น่ากลัว
พอข่าวมดแดงกัดตายนี่ไปเรื่องใหญ่เลยนะ ไม่มีใครให้ตังค์นั่น
เดี๋ยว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 เก่งเลยเก่งเลย อ่า เตะตามรอยเลือดเดี๋ยวก็ใกล้ตามรอยขวา ตามที่รอยได้เดี๋ยวพี่
รอยตึ้ง
ทำไปได้ ไม่เลยมันกลั่นยกกว่านี้ต้องยกนี่แต่ว่า ต้องยกนี่
เป็นไปนี่เลย
เหลือแต่ว่า
ตายเดี๋ยวเลย ตอนนี้มันจะกลับไปอยู่ที่ร่างแล้ว
เป็นไม้เป็นลบลาวอีกแล้ว มันจะตะนกไป
มันจะกลับกลับไปอยู่ที่ร่างเราแล้วครับ
นี่เนี่ยปลาเหลียว ปลาเหลียวปลาเหลียวปลาเหลียว
เนี่ยเนี่ยผมมันเป็นมดดำแบบเนี้ย มันจะเป็นมดดำแบบนี้
แดง
มันไข่ก็เป็นไข่แบบเนี้ยไข่เล็ก
ๆจะลุย
ใกล้ช่วยครับ
ลงมาปืนมันนักสีล้มนี่ก็มันลงมาปืนเลย
ๆให้เราก็
โจยาโจยาปืน เออหวานแล้วตั้งยากันกาไม่ตึงก็ กาไม่ตึงรังมันกำ โบโบกันมาน้อยอย่างลูกหูน้อยเนี่ย เออไหวไหวโบโบ น้อย มันมันตั้งทิ้งมันไม่ตาม มันตั้งทิ้งก็ไม่ได้ มันตั้งทิ้งเลยมันไปตามทิ้งลูกปากร่มเท่อยู่เลย
แต่จำหัวติ้งไหม
ไม่ถึงไม่ถึงนี่หลังนี่ทำยาก
นี่งั้นหลังนี้
มันยุ่งยังไง ก็ไม่เคย
รุ่นในตัวเดียว